สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ จีก็ไปทำงานมาค่ะ วันนี้เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้วเนาะ เหนื่อย เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ก็ต้องสู้เนาะ ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเนาะ ต้องสู้เพื่อครอบครัวด้วยเนาะ หาเงินส่งให้ทางบ้านเนาะ มันต้องลำบากหน่อย คนที่เป็นพี่หรือเป็นน้องหรือคนที่ทำงานทุกๆคนเนาะ ก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเนาะ เหมือนจีนี่แหละ มีพี่น้องแค่สองคน แล้วก็ถ้าไม่ทำเพื่อแม่เพื่อพ่อแม่หรือครอบครัวเรา เราก็ไม่รู้จะไปทำให้ใครเนาะ ก็ต้องสู้เพื่อตัวเองด้วย สู้เพื่อครอบครัวด้วยเนาะ ให้ทุกคนได้สบาย วันนี้อากาศก็ดีนะคะ อากาศดี มีแดดด้วย <laughs> อากาศดีมีแดดนะคะ ตอนนี้ก็รัดผมขึ้นเนาะ <laughs> มัดผมเนาะ เพราะว่าเขาให้แต่งตัวเรียบร้อย <laughs> ก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะคะ กำลังจะเดินไปรอรถนะคะ ไปรอรถบัส มาทำงานเนาะ เพื่อนเขาบอกว่า "อุ๊ย จี เธอผอมลงหรือเปล่า" ว่าซั้น ผอมตั๋ว ฉันอยู่แต่ยูทูบ ใช้เวลากับยูทูบมากเนาะ เวลาจะกินข้าวก็บ่มี <laughs> เวลาสิกินข้าวกะ โอ้ย ยาก <laughs> ก็เลยต้อง หมู่เลยทักว่าคือผอมแท้ว่าติ ผอมลงอีหลีล่ะพี่น้อง ผอมอีหลีล่ะจ้ะ เออ ผอม มีแต่คนเขาว่าข่อยผอมเนาะ จีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จีด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆ บ้านเล็กๆ เนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาขอกำลังแรงใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้จีด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอจีนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ โอเค จีขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย